เออ
ดำเข็มเหลี่ยมซอยบ่ะเรียบร้อยสุก
มาแล้วก็ ตามตามตอนหนึงสามบาท
เออ
อืม
รถไอ้ตลาดบ่ครับ
ตลาด
อืม
รถตะเงา
อืม
เหย้าขาย
บางเงาขายหมูเดี๋ยว
หมูตะกี้
นี่ครับ
อืม
กินอิ่มแล้วก็มุมไผมุมมันล่ะ
อืม
หนังเขาตึงหนังตากย้อนมันมันมันตึงเนาะโอ้ยเนาะ
เขาจะว่าจังซั่นแหล้ว
รถทัวร์มาจอดเสียงดังเท่าไหร่
รถทัวร์มา
บ่แม่นดอก <laughs> นี่มาตั๋ว
นั่น
รถบรรทุกรถบรรทุกลูกชิ้นตูมตามมาลาลัส
อืมใช่มันนอก
ครับ
ไว้กินจะได้กระท่อมเจ้า
ผมมีไทยบ้านนอกก็
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เอาไหม
ผมเอาแล้ว
เอาแล้วใช่ไหม
เอาแล้วหนึ่ง
นี่
เอาลุงพันธุ์
กินยำดึกยำ
ครับ
รอบดึกเจ้าน่ะ
ดื่น เวลาขึ้นหอดผู้สาวก็กินลูกชิ้นนี่ละ
บ่เพิ่นไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดฮอดตีสี่พู้นนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ตีโห
โอ้ยเนาะ
แต่คือโพดคือโพดนั่นน้ำใด
นี่ว่าป้า
ฮะ
คันบ่มีเงินนี่บ่ได้กินได้อย่างหมู
เอาบ่มีหยังเกาะ
คันบ่มีเงิน
เอากับแมนตัว
ข้อยบอกถูกบ่
บ่แมนแค่มีเงินแล้วบ่มีหมูก็บ่ได้กิน
มีหมูน่ะ
เอามันถ้ามันบ่มีหั้นแหล้วหยังวะ
โอ้เนาะเอาเจ้าก็ถูกเนาะ
เขาถึงว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้
มื้ออื่นกินหยังมื้ออื่น
ถ้าหมูบ่ถ้าหมูบ่มีก็คือบ่ได้กิน
หือ เอาหยังมาก็ได้นี่หม้ออบลมร้อนมาแล้ว
อิหยังบาด
หาแนวมาอบบ่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยอบเบิดมื้อเราก็ได้กินเออไปเฮ็ดเวียกไปนำ
โอ๊ย
<laughs> นะ
ต้องเอาไอ้
นะ
อันแม่แม่เดี๋ยวๆ
เนื้อมันอะ เนื้อมันหมักดีๆโอ้ผมหมอน
แม่มาต่อยคือว่าเจ้าย่างเจ้าอบไก่ให้เรากินคือยังว่าเครื่องมือมัน
เนาะ
เนื้อสันบ่
ยังก็ยังบ่ได้กินอยู่
โอ้ไก่เป็นโตเนาะไก่
อืม
สามกิโลพู้นแหม
สีกินเล่นวะ
เออข้อยใส่มันมีถาดอันรอง
อืม
ถาดเตี้ยเด้อืมเบิดมื้อ
เบิดมื้อบ่ได้กิน
เอง
กินได้สุกหอมดีป้า
อบเช้าฮอดค่ำบ่
บ่
ไอ้เด้ๆๆเขาลงคลิปข่อยแล้วเจะเมียจะเว้า
มา
สมาชิกเป็นแสน
แม่นบ่ลงแล้วบ่อะ
บ่มีปุ่ม
จั่งใดครับบัดนี้
โอ้ยหาอาบน้ำนอนตัว
สามทุ่มครึ่งแล้ว
มันเฮ็ดหยังบ่ได้นะมันเฮ็ดหยังบ่ได้นะสินอนแต่เว้นแล้วมื้อนี้น่ะ
นอนแล้วเหนื่อยแล้วบัดนี้เนาะไลฟ์สดบ่
ฮะ
ลืมไฟเลย
โอ้
บ่ได้แล้วข่อยจะ
โหเด้อ
โอ้บ่ทันได้เบิ่งห้องอยู่
เดี๋ยวข่อยสินอนกับเบิ่งละครเท่านั้นแหล้ว
เรื่องหน้าเรื่องหลังลืมไฟเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งห้องนะ หนูเอ๊ะหนูอันนี้เฮ็ดเองบ่เนี่ยฮะหนู
ก่อนความเหงา
หนูเฮ็ดเองบ่เนี่ย
เขาต่อซื้อมาเลย
ฮะ
หือ
เขาต่อต่อ
ซื้อ
โอ้ห้อยห้อยห้อย
เด้เขาต้อง
ประทับตาประทับตา
ซื้อมาตั้งหลาย
กั้นบ่เนี่ยกั้นบ่
พอไปยังมาซื้อมาเบิ่ง
กั้นสองบ่
โอ้ยก็บ่คิดบ่ฝันเลย
เอาสติ๊กเกอร์ไทยซื้อใช่ไหมสติ๊กเกอร์ไทย
บ่ได้กั้นบ่
บอกไอ้ตู้กันเนาะ
ฮะ อ๋อตัวกัน
มื้อไปซื้อซิลิโคนมาเด้อ
นี่นะครับ อัปเดตข้างบ้านนะ
ยาแนวอะยาแนวรอบต้นไม้นี่แหมซิลิโคน
หือ
อ๋อ ตรงนี้มีประตูด้วยนะครับ
โอ้ย มีซิลิโคนข่อยประสบการณ์สามสิบปี
เออ เมื่อคืนก็ฝันว่าเมื่อคืนก็ฝันว่าสีเฮ็ดจังซี่เนาะ
ประสบการณ์สามสิบปีเอาตายมันเกิดใหม่บ่
สร้างว่า
บ่เพิ่นนั่นล่ะพาเว้าก็เลยติดกันเฮ็ดหยังก็สร้าง
ก็อัปเดตนะครับอัปเดตข้างบ้านลุงพล
ลบไปแล้วประสบการณ์สามสิบปีน่ะลบไปแล้ว
บ่เคยยิงอยู่ซิลิโคนเปื้อน
เออ
ต่อต้องต่อให้รอดรอบเดียวเลยต่อกันเฮ็ดหยัง
ตัวนี้ก็ นิ่ง
เอาลุงเอาซิลิโคน
ยิงต้องปุดเดียวนะ
ใสนะครับอย่าเอาซิลิโคนขาว
เวลาวิ่งมาค่อยๆบีบวิ่งมาแล้วก็
ภาพประวัติศาสตร์นะครับเนี่ย
ค่อยๆมัน ปรับ
ซิลิโคน
เอารอบเดียวสุดจุดเลยจะง่าย
ซิลิโคนใสครับมันจะจับดีกว่า
กันต่อกันยาก
ซิลิโคนใสมันจะมีซิลิโคนใสกับซิลิโคนขาวขาวไม่เอา
ยิงง่ายอยู่ซิลิโคนใส่
จะได้ของมา
ตัวนี้โลด
มากิน
แต่ของไงเนี่ยหมาพอกินนะแสดงว่า
นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ
กดดันมานานทั้งอาทิตย์เลยใช่ไหม
กดดันพี่
กดดันทั้งอาทิตย์เลย
กดดันมาก ก่อนเข้านอนก่อนเข้านอน
คลิปสุดท้ายสองข้อดอน
โอ้โหถนนอย่างนู้น
เราก็มานั่งผิงไฟกัน
นี่นะครับก็ไลฟ์สดนะครับ ทางนู้นรู้สึกว่านายโพจะเดินมานะครับตอนนี้ โอ้โหนายโพย่องมาแล้วตอนนี้
ก็เก่าคลิปว่าสั่น
พูดเลย
นี่ดิ
เอ้ย ตอนนั้นเท่าไหร่ก็ห้าสิบบ่
ห้าสิบครับ
ยังมีห้าสิบได้
โอ้โห
แอดมินสอง
อ่ะ ตอนไปซอยน้ำท่วม โอ้โหยิ่งเยอะ
แอดมินสองคนไง
ของผมนะตั้งแต่ทำมานะ ผมได้เยอะสุดเลยสิบเจ็ดคลิป ก็ไปช่วงน้ำท่วมเหมือนกัน
ผม
ได้แค่นั้น
เออผมสุดสูงสุดสิบสี่เอง
ป๊าดหาสิบคลิปมาสัก
ตั้งแต่ทำงานไม่ถึงเลยคะแนน
อ่าสวัสดีครับอ่าแล้วทางในมา
ถ้าทำงานอย่างนี้นะได้ตลอดทอแต่ถ้าแต่มันทำคนเดียวมันไม่มีเวลาลง
จ่าเอ็มนะฮะ FC
โอ้ไปกินเขาวน้ำกันว่าไงเนี่ย
มันดูนี่
ว่ากินหมูนะว่าย่างหมูวะเออ
มันไม่ยังจากคืองัวใหญ่
กระโลกครับ
เขาบอกข้าว
นี่นี่ผม
ไหนไหนอยู่ดีไม่แห้ง
สำบายดี
สบายดี
เขาบอกข้าวมันมันอันนั้นแหละนะ
พากันเฮ็ดอีหยังล่ะนี่
ลุงพันธุ์ไปยามบ้านบ่มื้อน่ะเห็นในคลิป
ครับ ไปยามบ้านไปเยี่ยมบ้าน
เอ้าอยู่อยู่ไส
อยู่อ่า
กกอกคงหนาวเนาะ
ก่อนก่อนที่จะถึงบ้านเกิดลุงพล
เริ่มหนาวเลยทุกคน
บ้านค้อ
พานอน
มาเนี่ยเริ่มหนาว
บ้านค้อบ้านค้อ
บ่เคยวานอนคือกัน
บ่แม่น
มันขึ้นกับอำเภอใด
เอ้ยบ้านค้อนี่ก็ว่านอนนี่เนาะบ่แม่นบ้านบ้านเกิดของลุงพลน่ะนะบ้านค้อนะ
วังเยี่ยม
บ่แม่น
เจ้าบ่เคยไปบ่
อันนั้นนะสีสงครามหรือเปล่า
ไม่อยู่แถวแถวโพนสวรรค์น่ะนะ
อ๋อ
โพนสวรรค์
อาเข้าใจ
เออ
อำเภอโพนสวรรค์
แล้วเข้าใจ อาๆนครพนม
เออ ใช่ก่อนก่อนที่จะถึงตรงนั้นอีกประมาณสักสิบกิโล
ก่อนมาสีสงคราม
อืม เป็นบ้านในเนาะ
เฮือนข้อยสิฮอดก่อน
ที่ป๋าพันธุ์ไปเมื่อวานน่ะ
ระบบแสงสีเสียงครับ
โอ้ยบ่เห็นหยังแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้แบบเคลื่อนที่
โอ้
นะได้สักคลิปหนึ่งก่อนนอน
บ้านบ้านบ้านป๋าได้เท
โอ้โหโกกอะไรก็ยังไม่หลับไม่นอน
หล่อ คานปูนป่ะ
พี่เดงเอาอะไรมาเนาะเนี่ย
ยังได้ขนมมานะครับ
เอามาให้ปิ้งนะ
โห
เอาขนมมาให้ปิ้ง
เอาเนี่ย
กินเล่นเลยแม่แอด
ลูกอมไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์ไหมเนี่ย
กินได้เลยนี่
ปิ้งขนมมัสเมลโล่
กินดูกินดูเนี่ย
ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมพี่เหน่ง
ขนมเขาปิ้ง ผมก็ยังปกติเขากินเล่นเลยนะ
เออผม
เขาปิ้ง
ยังเอาขนมมาให้ปิ้ง
ไอ้เหน่งได้ของเล่นมานะ
ใช่ก็ยังงงว่าปิ้งขนมได้ยังไง
เอล
เอาเบิ่งเด้อ
ปิ้ง
เอา
FC
มัดมัดเมลโล่นะผม
ปิ้งเหรอ
ปิ้ง
นะ
ใช่
ปิ้ง
เอา
ปิ้งไง
เออ
มันแมนบ่เฮ้ย
ปกติมันกินเล่นได้ไหมเลยไม่แอดเนี่ย
อ่ะโอ้
มัน
มันเป็นเอง
เอาไปตั้งปิ้งไว้
มันกินดิบได้บ่ล่ะพี่หนึ่ง
อันนี้มันกินได้เลยใช่ไหม
แต่กินได้เลย กินได้เลยแต่ว่า
เออผมก็ยังว่า
แต่พี่เองมันมันมันควันเยอะนะดิ
นี่ล่ะ
อ๋อ ก็ข้างๆก็ได้ข้าง
ทำไมมีแบบปิ้ง
เวลาปิ้งมันจะหอมบ่
มันมาจากจัน
อืมมันกินได้เลยไง
ใช่เหรอ
ใช่
ดูเนี่ย
ๆอ๋อไม่มีที่ตั้งเนาะ
มันเป็นดึงดึง
อืม
มีที่
ครั้งแรกในชีวิตจะได้กิน
มันกินได้เลย แต่ว่าแอดบอกเอามาปิ้งผมก็เลยงงไง
ขนมดึงดึงปิ้งครับ
ชิมดูชิมดูชิม
เป็นยังไงสนใจบ่ท่าน
หืม
เคยเห็นแต่ในเน็ตดอกเขาเห็น
เอา
กินคือ
อ๋อ
ไปนะแสน
ลิปสติกนี่แหละ
มันคืออย่างกัน
หนึ่งไป
ไอตัวกล้องอะไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไอตัวเนี้ย
เออ
หนัก
หวาน
กล้องลูมิก
อืม
บัตรบัตรบานาน่าเฮาก็เอาลง YouTube ไปเลยวันนี้
นี่แหละที่พวกอะลุงพันธุ์
ครับ
ที่กองถ่ายเขามีแต่แบบนี้แหละ
โอ้ยืดเหมือนชีสเลย
อืม
อืม
นะผมนะ
นี่ฮะ
กองถ่ายหรือว่าตามยูทูบเบอร์ช่องเบาเท้าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าอย่างนี้มัน
เวลาถ่ายอาหารมันจะคมชัด
มัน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 จะช้าตรงที่เราจะโหลดคลิปของเรามันมันต้องรวดเร็วไง
ขึ้นมาพี่เจนเลย
เออ
อืม
โนท่านกิน
เออเพราะว่าท่านกินเขา
เอาเอาพี่หนึ่ง
โอ้ยขนาดนี้ก็จน
อืม
โอ้
โอ้มันจะยืด
เอ้า
มันยืดเหมือน
ยืด
จะ
โอ้ย
ชีส
ยืด
ฟันหลุด
โอ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่
้
ๆจริง
ไม่ไม่
โอ้โห
จริงๆแล้วมันต้องค่อยๆ ให้มันอุ่นๆหน่อย
อื
แล้วมันจะไปข้างในทีนี้มันก็จะเป็นเหนียวๆออกมา
ม อื
อืม
ม
ผมก็เคยปิ้งครั้งหนึ่งอะ
เหรอ
เห็นเมย์เขาทำให้ดู ก็เลยมาปิ้งดูต่างกันไหม
ยังยังไม่ลองแบบ original
มาลองนั้นนี่ดู
อืม original อร่อยกว่านะ
อืม
original ผมว่าอร่อยกว่า
มันได้คนละ feel พี่
คนละ feel คนละ
เหรอ
feel
แต่แบบปิ้งมันจะนุ่มยืด
อื
อืมไม่หรอกมันเป็นกิจกรรมหนึ่งไว้เขาทำกัน
ม ครับ อืม
เอาไว้เอาไว้ปิ้งแบบแก้เหงา
เออปิ้งแก้เหงาอะไรเงี้ย
อ่าแก้เหงา
ในการในการ
เพราะมันไม่ได้ใช้เวลานานในการปิ้ง
อ่า
เอาเอาลองดู
มันปิ้งแบบอุ่น
เอาดาดดาดไฟมาเนาะ
ถ้าถ้ากินเลยมันก็ มันเร็วโพด
มันเร็ว
มันมันมันบ่ได้คุยกัน
ๆง่ายเกินไปไว้ง่าย
มันบ่ได้คุยกัน
เออ มันง่ายเกินไป
ขนมปิ้งนะครับ โอ้โห ขนมปิ้ง
นี่
เออ มันต้องลมควันซะหน่อย
ลมควันแล้วบางทีให้มันอุ่น
มัสเมลโล่นะผมนะ
เออ
อ่า มันเหลืองแล้ว มันเหลืองแล้ว
ๆให้มันเหลืออุ่นๆหน่อยอะไรเงี้ย
เอาเลย พี่ชัยเอาบังวะเฮ้ย
อ่าเอาอุ่นๆเด้อพี่ใส่เอาอุ่นๆเด้อ
พี่ชัยอยากลอง
อุ่นบ่ครับ
นะ
เอาเลยเอาเลย
อุ่นๆค่อยๆอุ่น
เอาบ้างเลย
พี่เหน่งนำเสนอนะครับ คลิปนี้
แบบไฟติดถึงกินเลยนะเนาะ
ๆอุ่นๆอย่าไปอย่าไปเห็นมันมันใหม่เด้อเออให้มันอุ่นๆเดี๋ยวให้มันพองกันมันพองกัน
เมื่อกี้ของผมมันใหม่ครับ
ใหม่บ่
ใหม่ไฟขึ้น
ใหม่นั่นแหละ
ไฟ
แต่ว่า
โอ้
ขึ้นเลย
ใจห้อนใจห้อน
ขนม